มาจ้ะมาพี่น้องจ้าว่ามื้อนี้หลานเล่นเส้นอีกแล้วค่ะพี่น้อง ว่าแม่นว่าสิเกือบโลติเนาะแม่เนาะเส้นข้าวปุ้นมื้อนี้หลายเฮ็ดซาวข้าวปุ้นค่ะสวัสดีจ้า แม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆสุขุสุคนเมื่อวานบ่ได้ไผแม่เฮ็ดคลิปดอกหลายอิ่มแฮง <laughs> มื้อนี้จัดใหญ่จัดชุดใหญ่ กินหลายๆได้ยาย อื
อืมเส้นเพิ่นนะ
ม ยาวปานกิโล สาวเอาค่ะคุณยาย แม่นสาวเอาหลาบ่ตัดเส้นพร้อม เอาแบบนี้แหละ
บ่ตัดเลยติ
ไม่ค่ะ แบบนี้เลยจ้ะ เอาแซ่บ
อ๋อแตงโมนั่นแหละ
อืม อืม แซ่บบ่แซ่บบ่รู้เด้อบัดนี้ อืม ผักก็มี หลาย <laughs> หมามายืนมึง <laughs>
ไม่หลายแท้
อืม เอาน้ำปลามายาย
บ่ เออ
จ้ะ
มันหลายคัก
อืม มันก็ยาวโพดเนาะเส้นเนาะ
อืม บ่แม่นมันเกินกิโลตินะ
ย้านอยู่ เกินบ่ยาย
มันหลายข้าวโพดอะ
อืม
โลนึงเออศอกส่ำกัน
อืม
อืม
เส้นมันยาวพร้อม
บ่ตัดน่ะมันยาว
อืม น้ำซาวเฮ็ดไว้แต่มื้อวานพี่น้องเอ้ย ว่าสิพาแม่เฮ็ดคลิปกิน อิ่ม เทิงอีแม่เพิ่นเมื่อยพร้อมล่ะ ถ้าอิ่มถ้าเมื่อยมันก็บ่แซ่บเนาะแม่เนาะ
เป็นโรคตะหยาเข้า
อืม
เอาไปสาม
ใส่ฮอดผักกันจอง บักถั่ว
โอ้ที่ลวกนี่จ้ะ
<laughs> ถ้าแม่นหลากินรสของเจ้าของอีหลีนี่ นัวกว่านี้อีก หวานนิดหน่อยเข้มขึ้นอีกเผ็ดอีก อันนี้นี่
ถ้าเป็นกินได้หลายก็ซีดปากกันเด้
อืมยันแล้วเผ็ด อืม
หลายค่ะอีหลีสาวปานใดก็บ่หมด
เผลอๆโลหนึ่งนี่แหละยายห่อหนึ่งแม่นห่อหนึ่งมันลวกได้โลหนึ่ง แต่เริ่มแล้วลวกห่อหนึ่ง เมื่อวานหลางข่อยเคือง อืม แซ่บค่ะ แซ่บแบบเบบี
เผ็ดแน่อยู่ได้ซีดปากกัน
แต่ อืม ผู้หลานว่าจืดเตอเลยอยู่ เส้นแม่มันยาวแต่ว่า เฮ็ดเองก็ยังยาวเองอยู่ อืม อยากกินเส้นสุยแม่ไม่ได้หรอกแม่ไม่กินเส้นเก่ง ลูกเคยกินเส้นเก่งค่ะโลนึงหายไปในพริบตาเดียว กินได้จังไดบุ ป๊าด เดี๋ยวว่าแม่ได้กินหลายก็ล่ะ ผีเสื้อ มื้อนี้ผักแพ้เด้อ เพราะว่าหยัง เส้นมันหลายต้องกินเส้นให้มันหมด อ๋อ เอาเลยยาย
เผ็ดเด้เผ็ดซีดปากเลย
ว่า
กินไม่ไหมบ่เผ็ดอ่ะไม่ไม่เผ็ด
อืม เราต้มใส่กันเลย ปักพริก แต่ขนาดลาว่าพี่หลายังซีดปากแม่
เผ็ดเขาเผ็ดเขา
สดกันมาที่นี่ แม่ไม่ต้องเหลือเวลาหรอก แล้วอิ่มหรอก เราเลยซดน้ำให้แม่ อืม อืมเฮงสดเฮงเผ็ดตัวล่ะ มันเป็นเผ็ดแบบ
อืม
อยู่ในลิ้นเนาะ
แม่ ไม่กินให้เผ็ด
เออแฮงกินแฮงเผ็ดขึ้นแบบว่าไอ้นี่แหละ สดต่อๆกันค่อยหัวเผ็ด แต่ว่าสีมันบ่แดงซื่อจ้ะ
อืม
ถ้ากินมื้อวานมันสีแดงอยู่หลายเฮ็ดน้ำซาวไว้ตั้งแต่มื้อวาน อืม
กินไปกินมาเดี๋ยวออกเผ็ดได้แหละ
อืม มันก็แซ่บอยู่
กินแรกๆก็แซ่บลงไปไหม
ป้าดแม่เจ้าคือกินเส้นเก่งแท้ ยอมแพ้เลย ยอมแพ้อีแม่ สดน้ำบ่ดอก ฮะอืม
เบิดแล้ว จะได้พักกันจอง
บักทั่วก็พักกันจอง นั่นล่ะค่ะพี่พี่น้องก็เฮ็ดเมนูแบบที่แม่เพิ่นกินได้นำล่ะค่ะเฮ็ดเผ็ดแห้งหลายเค็มหลายก็บ่ได้ หวานหลายก็บ่ได้กินมันก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าอีแม่เพิ่นเป็นอันหยังก็ เป็นนั่นความดันไขมันดีไขมันเลวอยู่นำกันนะพี่น้องนะนะคะพี่น้องคะเอา แนะนำแม่ๆเด้อเฮ็ดซาวข้าวปุ้นกินมันแซ่บแซ่บจ้ะกินกับผักสดผักลวกนะคะพี่น้องคะเอาพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ล่ะพากินกับอีแม่ไปแล้วเด้อสวัสดีจ้า